สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเบียร์เช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยน้องเบียร์ได้ขับรถมาที่ MyCar.Repair ค่ะ อยากจะนำรถของตัวเองเนี่ยมาตรวจสภาพนะคะ รวมไปถึงนะคะอยากจะได้รับบริการคำแนะนำดีๆจาก MyCar.Repair เพราะฉะนั้นนะคะด้านซ้ายมือของน้องเบียร์เนี่ยวันนี้เราจะมาพบกับช่างที่เรียกได้ว่ามืออาชีพสุดๆที่ MyCar.Repair ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรู้จักกับช่างเลยค่ะ ช่างอะไรเอ่ย
ผมช่างออสครับผมเป็นช่างประจำศูนย์ MyCar.Repair นะครับเป็นช่าง technician ประจำร้านเลยนะครับ
ค่ะ นี่วันนี้เรามีสินค้าอะไรที่อยากจะมาแนะนำให้ชาวจังหวัดภูเก็ตได้รู้จักไหมคะ
โอเคครับ วันนี้จะมาแนะนำเลยตัวนี้ครับดีเซลช็อตนะครับตัวนี้เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเชื้อเพลิงทำความสะอาดระบบน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีดและห้องเผาไหม้นะครับ
ค่ะ
และก็ประหยัดน้ำมันนะครับ
ประหยัดน้ำมันนะคะ สุดยอดเลยจริงๆนะคะ ประสิทธิภาพเรียกได้ว่าครอบคลุมกันเลยจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาใช้ตัวนี้เนี่ยต้องเช็คสภาพรถยังไงคะเราจะสังเกตยังไงเอ่ย
ก่อนอื่นเลยถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่ารถคุณลูกค้าวิ่งอืดเร่งไม่ขึ้นนะครับตัวนี้แนะนำเลยครับผม
ค่ะ แนะนำเลยก็คือถ้ารู้สึกว่าเร่งเครื่องไม่ขึ้น รู้สึกว่าเครื่องมันอืดๆเพราะฉะนั้นต้องรีบเข้ามาใช้บริการเลยใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยลูกค้าถ้าสนใจเนี่ยเราสามารถซื้อแล้วไปทำเองได้ไหม
วิ่งอืด ใช่ครับผม ซื้อทำเองได้ไหม
หรือว่าแนะนำมาที่นี่ดีกว่า
แนะนำมาที่ร้านดีกว่าเราจะได้บริการลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ นี่
โดยของเราบริการเนี่ยเราจะไม่ขายทั้งกระป๋องนะพี่
แล้วค่ะ ยังไงคะ
นะครับเราจะแบ่งขายเป็น1ช็อตอย่างนี้
อ๋อ นี่เขาเรียกว่า1ช็อต
นะครับ วิธีการเติมก็ น้ำมัน1ถังต่อ1ช็อต
น้ำมัน1ถังต่อ1ช็อตแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
โอ้โห ไม่ต้องซื้อแบบว่าทั้งหมดนี่เลย ก็คือสำหรับใครที่อยากจะมาทดลองใช้เฉยๆ
ใช่
ก็ง่ายๆได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถูกต้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราถามช่างออสก่อนดีกว่าว่า เรามีสินค้าอะไรที่มันมี ลักษณะแบบนี้อีกไหมคะ หมายถึงประสิทธิภาพใช
ประสิทธิภาพอย่างนี้
่
คิดว่าลูกค้าน่าจะรู้จักอยู่แล้วซุปเปอร์ดีเซลตัวนี้นะ
ซุปเปอร์ดีเซล
ครับประสิทธิภาพของตัวนี้ ดีเซลช็อตตัวนี้มันประสิทธิภาพเยอะกว่าความเข้มข้นของสารเยอะกว่า
ค่ะ เยอะกว่า
ใช่แล้วก็ในราคาที่ถูกกว่าด้วย
ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณช่างออสจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่าว่า
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเขาราคาเท่าไหร่ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างกับพี่สาวคนสวยของเราเลย ด้านซ้ายมือของดิฉันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโมโมจาก MyCar.Repair ค่ะ วันนี้นะคะไหนๆน้องเบียร์ก็มาถึง MyCar.Repair ของเราแล้วนะคะโมโมก็เลยอยากจะบอกราคาโปรโมชั่นดีๆนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากราคาช็อตนี้นะคะ โดยปกติแล้วที่
ค่ะ
MyCar.Repair ของเรานะคะ จะขายอยู่ที่ 500 บาทต่อช็อตค่ะ
500 บาทต่อ1ช็อต
ใช่แล้ว แต่เนื่องจากว่าน้องเดียมาเองนะคะ
นี่
สิทธิพิเศษสำหรับน้องเดียนะคะ และลูกค้าทุกท่านในภูเก็ตเลยนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ท่านใดที่อยากสนใจอยากจะลองใช้ช็อตตัวนี้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษลดไปถึง 50% เลยค่ะ
50% กันเลยเดียวเหลือเพียงแค่
250 บาทเท่านั้นค่ะ
250 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตัวนี้ถึงวันไหนคะ
โปรโมชั่นของเรานะคะยังไม่มีวันกำหนดหมดอายุนะคะเนื่องจากว่าร้าน
ค่ะ
MyCar.Repair ของเรานะคะเพิ่งเปิดให้บริการลูกค้าได้สักพักหนึ่งเนาะฉะนั้นก็คือทางเรานะคะก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะได้เข้ามาลองผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากประเทศเยอรมนี
ค่ะ
Liqui Moly นั่นเองค่ะ
นี่ก็คือนำเข้าทุกอย่างเลย
ใช่แล้วค่ะ
นำเข้าหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ได้เปิดโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับชาวจังหวัดภูเก็ตของเราได้มาลองใช้กันในนี่เลยนะคะ1ช็อตแน่นๆแบบนี้เลยเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่โมโม่บอกหน่อยดีกว่าว่าถ้าอยากจะมาที่ MyCar.Repair ต้องมายังไงคะ
ง่ายๆเลยนะคะวิ่งมาทางเส้นขาออกนะคะทางไปสนามบิน
ค่ะ
พอเราผ่านอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะก็ยูเทิร์นแรกเลยค่ะตรงไทยวัสดุพอยูเทิร์นปุ๊บร้านเราจะอยู่ซ้ายมือนะคะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับปั๊มบางจากค่ะ
ค่ะ
ศูนย์บริการของเราสีแดงค่ะแดงอร่ามเลยแดงเหมือนเสื้อผ้าทุกคนเลยนะคะ
นี่นะคะก็สังเกตได้ง่ายๆเลย
ฉะนั้นก็คือ ใช่แล้วค่ะไม่มีทางหลงค่ะหรือถ้าเกิดไม่แน่ใจนะคะสามารถเปิด Google Map ได้ค่ะ
มาได้เลยไม่หลงนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่หลงแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่โมเนี่ยฝากช่องทางการติดตามของร้านหน่อยค่ะ
ช่องทางติดตามของร้านเรานะคะมีช่องทางออนไลน์เยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ Facebook Page จะแอดมินจะคุยกับแอดมินของเราก็ได้แอดมินสาวสวยของเราก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ หรือจะเป็นในส่วนของ LINE Official มีไหมคะ
หรือ ใช่ค่ะ Line Official ก็มีค่ะ
มี หรือว่าอยากจะแบบว่ารีบด่วนมากเลย อยากจะรู้เลยตอนนี้
อยากจะโทรมาถามข้อมูลหรือจอ่งคิวอะไรตอนนี้นะคะทันท่วงทีก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์
ใช ค่ะ
076-600-069 ค่ะ
โอเคนะคะ ฝากไปด้วยละกันนะคะกับ MyCar.Repair ของเราค่ะ ใครที่อยากจะมาเช็คสภาพรถนะคะ หรือว่าอยากจะได้รับคำแนะนำดีๆ จากช่างออสของเราและช่างอื่นๆอีกหลายคน ก็มากันได้เลยที่ MyCar.Repair ของเราสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเรากันแล้ว ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ